รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับดิฉันพิมลพัฒน์โยวผุยค่ะ คุณผู้ฟังคะ News Connect ในช่วงนี้มีข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม เรื่องปัจจัยสู่ความสำเร็จในการจัดการขยะพลาสติกของประเทศจีนมาฝากกันค่ะ ทุกวันนี้เราจะได้ยินข่าวความรุนแรงของธรรมชาติที่เกิดขึ้นในทุกมุมโลกมากขึ้น ซึ่งภัยพิบัติเหล่านี้ล้วนเป็นผลกระทบจากภาวะโลกร้อนและขยะพลาสติกที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกัน และในระหว่างที่นักวิทยาศาสตร์กำลังคิดค้นหาวัตถุดิบหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อใช้ทดแทนพลาสติกที่ผลิตขึ้นจากปิโตรเลียมซึ่งต้องใช้เวลานับร้อยนับพันปีในการย่อยสลายตามธรรมชาตินั้นขยะพลาสติกจำนวนมหาศาลที่กองอยู่ก็จำเป็นต้องได้รับการจัดการอย่างถูกวิธีควบคู่กันไปและด้วยเหตุที่พลาสติกมีคุณสมบัติเด่นหลายเรื่องที่ยังหาวัสดุทดแทนโดยสิ้นเชิงไม่ได้ทำให้เราไม่อาจปฏิเสธพลาสติกที่แทรกอยู่ในชีวิตประจำวันได้ค่ะนอกจากการรณรงค์ให้ลดการใช้พลาสติกประเภทใช้ครั้งเดียวทิ้งและแสวงหาเทคโนโลยีใหม่ๆในการนำพลาสติกใช้แล้วกลับมาใช้ประโยชน์เช่นการนำมาผลิตเป็นปุ๋ยดังที่สสอ.ได้เล่าให้ฟังในสัปดาห์ก่อนปัจจุบันรัฐบาลในหลายประเทศก็ได้ให้ความสำคัญกับปัญหาขยะโดยออกกฎหมายและมาตรการใหม่ๆมาบรรเทาผลกระทบที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันโดยเฉพาะมาตรการในการคัดแยกขยะที่ต้นทางซึ่งจะช่วยให้ระบบการรีไซเคิลและการจัดการขยะมีประสิทธิภาพมากขึ้นและเพื่อเป็นกรณีศึกษาเรามาดูระบบการจัดการขยะของประเทศจีนที่มีมาตรการเข้มงวดและเป็นขั้นตอนกันดูค่ะเชื่อไหมคะว่าเมื่อราว 20 ปีก่อนนั้นประเทศจีนยังไม่มีระบบการคัดแยกขยะแต่อย่างใดแต่ในปัจจุบันกลับได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการพัฒนาระบบจัดการขยะอย่างก้าวกระโดดโดยในระหว่างปี 2554 ถึง 2560 จีนเริ่มมีระบบการแยกขยะแบบสมัครใจเกิดขึ้นตามเมืองขนาดใหญ่และในปี 2560 ก็ได้ออกประกาศบังคับให้เมืองขนาดใหญ่ที่สุดของจีน 46 เมืองพัฒนาระบบคัดแยกขยะและนำมาปฏิบัติให้ได้ภายในปี 2563 และในระหว่างนี้ก็ได้เริ่มทดสอบระบบคัดแยกและรีไซเคิลที่อาศัยเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาอำนวยความสะดวกจนกระทั่งปี 2562 นครเซี่ยงไฮ้ก็เป็นเมืองแรกที่ประกาศระเบียบใหม่บังคับให้ทุกครัวเรือนต้องแยกขยะอย่างถูกต้องพร้อมทั้งกำหนดบทลงโทษผู้ฝ่าฝืนเป็นค่าปรับสูงสุด 10,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปและ 125,000 บาทสำหรับผู้ประกอบการขนส่งขยะรวมทั้งถูกหักคะแนนเครดิตทางสังคมหรือ Social Credit นอกจากนี้ยังกำหนดให้ขยายระบบคัดแยกขยะไปทุกเมืองในระดับจังหวัดภายในปี 2568 หรือในอีก 4 ปีข้างหน้านับจากนี้ค่ะ นอกจากนี้จีนยังมีมาตรการที่เด็ดขาดในการลดขยะ ตัวอย่างเช่น นโยบายลงดาบแห่งชาติปี 2561 หรือ National Sword Policy ที่ใช้ควบคุมการนำเข้าขยะรีไซเคิลอย่างเด็ดขาด ซึ่งรวมถึงพลาสติกเกรดต่ำเกือบทั้งหมด และเศษกระดาษรวมที่ไม่ได้คัดแยกด้วยค่ะ ตัวอย่างของประเทศจีนแสดงให้เห็นว่า แม้จีนจะเริ่มการแยกขยะแบบสมัครใจ ด้วยการกระตุ้นจิตสำนึก แต่ท้ายที่สุดแล้ว หัวใจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จคือมาตรการ และกฎหมายที่ออกบังคับอย่างเข้มงวดโดยภาครัฐ ควบคู่กับการสนับสนุนทางด้านงบประมาณ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการคัดแยกขยะ แล้วประเทศไทยมีมาตรการในเรื่องขยะพลาสติกยังไงบ้าง ติดตามฟังได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการ News Connect ได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect